เจ้ามีอะไรจะมารายงานไหม ข้าได้ยินข่าวร้ายเกี่ยวกับนักพยากรณ์ว่าถูกลักพาตัวไปใช่ไหมลางสังหรณ์แม่นจริงๆ เจ้าแบล็กไนท์เพิ่งจะทำลายนอติลุสไป ท่านแม่ทัพ
ฟาบาท ตอนนี้ท่านแม่ทัพดักลาสอยู่ที่แบล็กเมลเทนกำลังกำจัด monster ด้วยกองกำลังของเขา
ใช่ ข้าจำได้แล้ว บอกเขาให้รีบกลับมาด่วน
ทำไมราชาของเราถึงได้กังวลมากขนาดนี้กันนะ มันมากเกินไป ข้าปล่อยไว้ไม่ได้แล้ว เราจะต้องทำบางอย่าง พวกเราต้องกำจัดแบล็กไนท์และหาตัวนักพยากรณ์ให้เจอ ฟาบาท เราควรส่งทหารมือดีไปเลยไหม
ลุงของข้าว่ามันก็เป็นความคิดที่ดี แต่ท่านแม่ทัพดักลาสบอกว่าเขาไม่สามารถส่งกองกำลังออกไปมากกว่านี้ได้แล้ว มีใครอีกไหมที่เราจะส่งออกไปได้ ฮ่า ท่านมีสิทธิ์ที่จะชมเชยความกล้าหาญของเราปล่อยให้สาวๆของข้าตกอยู่ภายใต้การควบคุมของเจ้าแม่ทัพหน้ากบนั่นหรอกข้าหวงแหนเด็กผู้หญิงเหล่านี้อย่างสุดซึ้ง
แต่ข้าไม่อาจปล่อยให้พวกเราทำได้ดีกว่าที่ท่านคิด ตอนนี้เรามีแผนการหรือเบาะแสของ
ดังเช่นน้องสาวของตัวเอง
Black Knight บ้างไหม
บางทีข้าอาจพิจารณาใหม่
ท่านหญิงเคลี ตอนนี้น่าจะเป็นโอกาสดีที่ท่านจะแสดงพลังเวทมนต์ที่แท้จริงของท่านจริงไหม ฟาบาทเองก็รู้สึกปลอดภัยที่รู้ว่าเหล่าจอมเวทอยู่ข้างเดียวกับเขา คอยปกป้องเขาจริงไหมล่ะ
แต่ข้าจะไม่ฟังคำของพวกนักผจญภัยที่น่ารังเกียจหรือแม้แต่ท่านด้วยเช่นกัน ข้ากำลังบอกว่าเจ้าหัวหน้าบาทหลวงของท่านนั้นเชื่อถือไม่ได้ หากท่านออกคำสั่งแก่ข้า แต่การจะให้รอยัลซักเซเรสมาเชื่อฟังคำสั่งของแม่ทัพหรือบาทหลวงนั้นมันจะเป็นความอับอายไปทั่วทั้งคอนเวนต์
โอ้ไม่นะ ท่านหมายความว่าทางสภาเวทจะไม่ช่วยฝ่าบาทอย่างนั้นหรือ
ชะ เจ้านี่มันมีปัญหาเยอะจริงๆนะ ข้าฉลาดเกินกว่าที่จะมาเชื่อคำพูดเช่นนี้ ถ้าข้าไม่ได้นำกลุ่มซ็อกเซเรสเป็นการส่วนตัวแล้วล่ะก็เจ้าจะไม่ได้รับการช่วยเหลือใดๆจากสภาเวท
เต้า มีอะไรจะมารายงานไหม
ไม่ อย่าต่อสู้กัน ได้โปรด
ท่านหญิงเคลีน ข้าเห็นใจต่อความรู้สึกของท่าน เทมพลาไนท์ของข้าล้มเหลวในการช่วยเหลือนักพยากรณ์ ข้าจะแบกรับภาระนี้เอง อัศวินเทมพลาได้รับการส่งไปยังแคตตาล็อกวิลเลจและมานาริต และพวกเขายังไม่กลับมา มันยากที่จะเรียกหาการสนับสนุนใดๆในขณะนี้ อย่างไรก็ตาม Royal Knights ทั้งหมดได้ถูกส่งไปยังมานาริตและแคเดร็อกวิลเลจหากไม่มีคำสั่งจากศาลแล้วข้าก็ไม่มีอำนาจที่จะเข้าไปแทรกแซงได้
ข้าได้ยินข่าวร้ายเกี่ยวกับนักพยากรณ์ว่าถูกลักพาตัวไปใช่ไหม
ลางสังหรณ์แม่นจริง
เจ้าแบล็กไนท์เพิ่งจะทำลายนอติลุสไป
งั้นเราก็คงมาถึงทางตัน ทางสภาเวทปฏิเสธที่จะช่วยเหลือ ฝ่าบาทโปรดเลื่อนเวลาออกไปก่อนเถอะ แล้วค่อยกลับมาพิจารณาเรื่องนี้กันอีกครั้ง
ใช่ ใช่ ในกรณีเนี้ยข้าว่าท่านดยุคคิดถูกแล้ว
ทุกคน
ข้าเห็นด้วยกับท่านลุง
ทำใจให้เย็นลง
และเราจะ